ดีค่ะ รหัสประจำตัว A ห้าห้าแปดศูนย์สองศูนย์เก้า ชื่อนางสาวเพ็ญประภา ทาโพนงาม นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชธานี จะมาทำสาธิตวิดีโอการตรวจร่างกาย เพื่อให้นักศึกษาสามารถตรวจร่างกายได้ถูกต้องตามระบบ สำหรับการทำวิดีโอการตรวจร่างกาย จะเริ่มต้นตั้งแต่ตรวจศีรษะจรดปลายเท้า หรือ General Appearance การตรวจร่างกายสภาพทั่วไปหรือ General Appearance หญิงไทยวัยอายุ สิบเก้า ปี รูปร่างอวบ ผิวขาวเหลือง สามารถพูดรู้เรื่อง บริเวณผิวไม่มีรอยหรือผื่นแดงใดๆ ต่อไปเป็นการตรวจวัดสัญญาณชีพ เริ่มจากการวัดอุณหภูมิ วัดชีพจรและอัตราการหายใจ ชีพจร สิบแปด ครั้งต่อนาที ชีพจร แปดสิบ ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ สิบแปด ครั้งต่อนาที ความดันโลหิต ความดันโลหิต หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ การตรวจผิวหนัง ขนและเล็บ ผิวมีสีขาวเหลือง การกระจายของขนทั่วร่างกาย ลักษณะของผิว ผิวหนังเรียบเกลี้ยงไม่หยาบหรือขรุขระ เคลื่อนที่ได้ตามปกติ ความตึงตัว ความตึงตัวของผิวหนังกลับสู่สภาพเดิมโดยทันที โดยไม่มีร่องรอยของผิวหนัง ความชุ่มชื่น ผิวหนังไม่แห้งชุ่มชื่นดี เม็ดผื่นและตุ่ม ไม่พบเม็ดผื่นบริเวณผิวหนัง การบวม ไม่มีการกดบุ๋ม การตรวจขนและผม สีผมสีดำ การกระจายตัวของผมทั่วศีรษะสม่ำเสมอ การตรวจเล็บ ใช้เทคนิคการดูและการคลำ โคนเล็บจะนุ่ม เล็กน้อย มุมระหว่างฐานเล็บกับผิวหนัง ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เล็บเป็นสีชมพู ผิวเรียบแนบสนิทกับเนื้อเยื่อด้านล่าง การตรวจศีรษะ การตรวจศีรษะใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดู ดูจำนวนสีผม การกระจายตัวของเส้นผม ลักษณะของหนังศีรษะ ศีรษะสมดุลกัน ไม่บิดเบี้ยวผิดรูป การคลำ คลำวนเป็นวงกลมเบาๆ โดยเริ่มจากส่วนหน้าของศีรษะ ไปด้านข้างไล่ไปส่วนบนของท้ายทอย คลำไม่พบก้อน การตรวจใบหน้า ใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดู ดูความสมมาตรของใบหน้า ลักษณะสีผิวของใบหน้า การกระจายตัวของขนคิ้ว ขนตาสม่ำเสมอ การคลำ คลำดูว่าบริเวณใบหน้ามีก้อน หรือมีการกดเจ็บหรือไม่ การตรวจตา คือการตรวจการทำงานของลูกตา การมองเห็นและการเคลื่อนไหวของลูกตา การตรวจลานสายตา เป็นการตรวจอาณาเขตหรือบริเวณโดยรอบที่ตาสามารถมองเห็น ถ้าผู้ป่วยสามารถมองเห็นแสดงว่าลานสายตาปกติ ตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตาทั้งหกมัด โดยให้ผู้ป่วยมองตามนิ้วมือผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำตามผู้ตรวจได้ทั้งหกทิศ แสดงว่าการทำงานของตาทั้งหกมัดปกติ การตรวจลักษณะทั่วไปของตา ลูกตา ลูกตาอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม การกระจายตัวของขนคิ้วสม่ำเสมอ ตรวจเปลือกตาและลูกตา ใช้เทคนิคการดูและการคลำ การดู ดูตำแหน่งของลูกตาและเปลือกตา โดยสังเกตว่าขนตามีการม้วนเข้าหรือไม่ ตรวจดูตาโปน โดยมองดูตาของผู้รับบริการจากด้านเหนือศีรษะ ด้านข้าง ไปด้านหน้าสังเกตว่ามีตาโปนหรือไม่ ถ้าไม่มีตาทั้งสองข้างจะมีขนาดและอยู่ในระดับเดียวกัน การคลำ คลำดูถุงน้ำตา บริเวณหัวตาทั้งสองข้าง สังเกตดูว่ามีหนองหรือเยื่อบุออกมาจากรูเปิดท่อน้ำตาหรือไม่ การตรวจเยื่อบุตาและตาขาว สังเกตดูตาขาวและเยื่อบุตาเพื่อประเมินสิ่งที่ผิดปกติหรือวัตถุแปลกปลอม แผล การบวม และลักษณะของหลอดเลือดที่ผิดปกติ การตรวจกระจกตา โดยใช้ไฟฉายตรวจจากหางตาไปหัวตา ภาวะปกติกระจกตาจะใสโค้ง ไม่พบขาวขุ่นรอบๆตา การตรวจม่านตา ตรวจดูสีของม่านตาทั้งสองข้าง ถ้าสีของม่านตาทั้งสองข้างเท่ากันแสดงว่าภาวะปกติ การตรวจรูม่านตา ตรวจรูม่านตา ดำอยู่ตรงกลางมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสาม มิลลิเมตร การตรวจหู เพื่อตรวจดูลักษณะโครงสร้างภายนอก ตำแหน่งของการกดเจ็บหรือความผิดปกติของการได้ยิน การดู ดูขนาดของใบหูทั้งสองข้าง ลักษณะใบหูความเหมือนกันทั้งสองข้าง การคลำ ใช้ปลายนิ้วคลำใบหู เพื่อดูภาวะการกดเจ็บทั้งนอกใบหูและรูหู ตรวจรูหู โดยใช้ไฟฉายส่อง พบขี้หูเล็กน้อย เยื่อแก้วหูสีเทา การตรวจโพรงจมูกและโพรงอากาศ ปีกจมูกและโพรงอากาศ เหมาะสมเท่ากัน ตรวจโพรงอากาศบริเวณ maxillary sinus ไม่มีการกดเจ็บ โพรงอากาศบริเวณ frontal sinus ไม่มีการกดเจ็บ ปีกจมูกทั้งสองข้าง และโพรงอากาศกดไม่เจ็บ การตรวจปากและช่องปาก โดยใช้เทคนิคการดู สังเกตบริเวณริมฝีปาก ริมฝีปากสีชมพู ไม่มีรอยแผล หรือตุ่มใดๆ ฟัน ฟันสีขาว เยื่อบุปากเป็นสีชมพู ลิ้นไก่อยู่ตรงกลาง ไม่มีแผลผื่น การตรวจคอ ตรวจดูการทำงานของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคโดมัสตอยด์ โดยให้ผู้ป่วยก้มลงมาชิดอก สามารถเคลื่อนไหวได้ตามที่กำหนด แสดงว่าภาวะปกติ การตรวจหลอดลมคอ ใช้เทคนิคการคลำ หลอดลมคออยู่ตรงกลางคอ การตรวจต่อมไทรอยด์ ใช้เทคนิคการดูและการคลำ คลำไม่พบก้อน หรือกดไม่เจ็บ การตรวจต่อมน้ำเหลืองจะตรวจ หก ตำแหน่ง หนึ่ง Preauricular สอง Posterior auricular สาม Occipital สี่ Submandibular ห้า Clavicle หก Supraclavicle คลำไม่พบก้อนกดไม่เจ็บ การตรวจต่อมน้ำลาย สังเกตรูปร่างขนาด ความหนา กดเจ็บ และการเคลื่อนไหว การตรวจเต้านม และการตรวจรักแร้ เต้านมแบ่งออกเป็นสี่ส่วน หนึ่ง Upper Outer Upper Inner Lower Outer Lower Inner นิยมตรวจอยู่สามวิธี หนึ่ง Waist โดยคลำทแยงออก สอง Circle โดยคลำเป็นวงกลมก้นหอย สาม ลาย คลำสลับกันไปมาขึ้นลง การตรวจต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ คลำไม่พบก้อนกดไม่เจ็บ การตรวจทรวงอกและปอด ใช้เทคนิคการดู ดูความเท่ากันของทรวงอกขณะหายใจ ขนาดของทรวงอก ทรวงอกขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง ซ่องซ่องซี่โครงไม่แคบหรือกว้างจนเกินไป การเคลื่อนไหวของทรวงอก การเคลื่อนไหวของทรวงอกสัมพันธ์กับการหายใจทั้งสองข้าง การคลำ คลำบริเวณทรวงอก การขยายตัวของทรวงอกเท่ากันทั้งสองข้าง การคลำทรวงอก Expansion ด้านหน้า โดยวางมือทั้งสองข้างแนบบริเวณใต้ราวนม สังเกตการหายใจ การหายใจสัมพันธ์กับทรวงอก การคลำเทคไทด้านหน้า การสะเทือนที่เกิดจากเสียงการหายใจปกติ
เก้า เก้า เก้า
การตรวจ Expansion ด้านหลังและเทคไทด้านหลัง การเคลื่อนไหวทั้งสองข้างเท่ากัน การสั่นสะเทือนทั้งสองข้างเท่ากัน การตรวจ
เก้า เก้า เก้า
การตรวจเสียงหายใจ การตรวจเสียงหายใจปกติ การตรวจหัวใจ ใช้เทคนิคการดู เคาะ คลำ และการฟัง การดู ดูลักษณะทรวงอก เหมือนสีผิวกาย ไม่มีรอยโรค หลอดเลือดดำ การตรวจหลอดคอ หลอดเลือดดำที่คอ ไม่เห็น jugular vein โป่งพองหรือ neck vein คลำ โดยคลำบริเวณใต้ราวนมให้ผู้ป่วยหายใจออกลึกๆ การเคาะ เคาะริมซ้ายของหัวใจอยู่ในแนว midclavicular line และริมขวาไม่เกินขอบของกระดูกสเตอร์นัม การฟัง จะฟังบริเวณลิ้นหัวใจ สี่ ตำแหน่ง หนึ่ง Aortic valve สอง Pulmonic valve สาม Tricuspid valve สี่ Mitral valve อัตราการเต้นของหัวใจปกติ การตรวจหลอดเลือด ปลายเล็บของผู้ป่วย ประมาณ สองถึงสาม วินาที ถ้าเลือดกลับตัวเร็วแสดงว่าปกติ การตรวจช่องท้อง ช่องท้องจะแบ่งออกเป็น เก้า ส่วน Region สาม Left Hypochondriac region สี่ Right Lumbar region ห้า Umbilical region หก Right lumbar region เจ็ด Right hypochondriac Right iliac region Hypogastric region Left iliac region การดูดูการเคลื่อนไหวของท้องเท่ากันทั้งสองข้าง การฟัง ฟัง ฟังเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ จะได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ปกติ การเคาะ เคาะท้อง จะได้ยินเสียงโป่งหรือเสียงเทมพานี การเคาะตับ เคาะได้ยินเสียงทึบ ของตับตามแนว midclavicular line ระหว่างช่องซี่โครงที่หก การเคาะม้าม เคาะได้ยินเสียงปกติแต่พบเสียงทึบของม้าม splenic dullness การคลำ คลำท้อง กดไม่เจ็บ การคลำตับ คลำไม่พบขอบตับ การคลำม้าม คลำไม่พบขอบม้าม การคลำไต คลำไม่พบขอบไต ทั้งสองข้าง การคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบ คลำไม่พบต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบหรือก้อนนูนผิดปกติ การตรวจระบบกล้ามเนื้อและกระดูก กล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองซีก เท่ากัน ไม่มีกล้ามเนื้อลีบ ลักษณะของข้อต่อ แขนขา ไม่มีน้ำออกมาจากข้อ ไม่มีการบวม ไม่มีกล้ามเนื้อลีบ ความตึงตัวของกล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้าง กล้ามเนื้อแขนขาทั้งสองข้าง มีความตึงตัวตลอดเวลา ศีรษะและลำคอ กำลังของกล้ามเนื้อสเตอร์โนไคลโดมาสตอยด์ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ เกรดห้า กระดูกสันหลังส่วนคอ โดยให้ผู้ป่วยยักไหล่ขึ้น ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ เกรดห้า กระดูกสันหลังส่วนอกและเข่าและเอว ผู้ป่วยสามารถทำได้ปกติ ไหล่และแขน ตรวจกำลังกล้ามเนื้อทรานพีเชียส ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ เกรดห้า ข้อมือและนิ้วมือ กำลังของกล้ามเนื้อข้อมือ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ เกรดห้า กำลังของกล้ามเนื้อนิ้วมือ ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ทั้งสองข้าง เกรดห้า สะโพก ขาและเท้า ผู้ป่วยสามารถต้านแรงผู้ตรวจได้ทั้งสองข้าง เกรด ห้า ระบบประสาท เส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่ง Olfactory Nerve โดยให้ผู้ป่วยหลับตา อุดจมูกข้างใดข้างหนึ่ง แล้วให้ผู้ป่วยดมกลิ่น
สบู่ค่ะ
ผู้ป่วยสามารถดมกลิ่นและรู้ว่าเป็นกลิ่นอะไร แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่หนึ่งปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง Optic Nerve โดยให้ผู้ป่วยอ่านหนังสือในระยะ สิบสี่ นิ้ว
อาหารสำหรับผู้ป่วยโรคตับ
ผู้ป่วยสามารถอ่านได้ชัดเจน เส้นประสาทคู่ที่สองปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สาม Oculomotor Nerve โดยให้ผู้ป่วยกรอกตาขึ้นด้านบน ผู้ป่วยสามารถทำได้ เส้นประสาทคู่ที่สามปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สี่ Trochlear Nerve โดยให้ผู้ป่วยกรอกตาลงด้านล่าง ผู้ป่วยสามารถทำได้ เส้นประสาทคู่ที่สี่ปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่ห้า Trigeminal Nerve โดยให้ผู้ป่วยกัดฟัน ปากจูแก้มป่อง ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่ห้าปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่หก Abducens Nerve การกรอกตาไปด้านข้าง ให้ผู้ป่วยกรอกตาไปด้านข้าง ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่หกปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่เจ็ด Facial Nerve โดยให้ผู้ป่วยหลับตาหยิ่งฟันยักคิ้ว ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดปกติ เส้นประสาทคู่ที่แปด Acoustic Nerve คือการได้ยินและการทรงตัว
ได้ยินค่ะ
ผู้ป่วยสามารถรับเสียงได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่แปดปกติ เส้นประสาทคู่ที่เก้าและคู่ที่สิบ Glossopharyngeal Nerve และ Vagus Nerve โดยให้ผู้ป่วยออกเสียง
ค่ะ เก้า
ผู้ป่วย ผู้ป่วยสามารถออกเสียงได้ ลิ้นไก่ไม่เอียง แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่เก้าปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สิบเอ็ด Accessory Nerve โดยให้ผู้ป่วยหันต้านแรงผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่าเส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ดปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่สิบสอง Hypoglossal Nerve โดยให้ผู้ป่วยแลบลิ้นออกมา สังเกตลักษณะรูปร่างการเอียงการสั่นของลิ้น การเอียงการสั่นของลิ้นไม่มีการเอียงแสดงว่าปกติ การตรวจ Touch Sensation โดยใช้สำลีสัมผัสบริเวณปลายแขนและปลายขาของผู้ป่วย
แขนซ้ายค่ะ แขนขวาค่ะ
ผู้ป่วยสามารถบอกได้ Touch Sensation ปกติ Pain Sensation โดยใช้ของมีคมทิ่มบริเวณแขนขาผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยสามารถบอกได้ แสดงว่า Pain Sensation ปกติ
แขนค่ะ คู่ค่ะ
Posture ของแขน ยืดแขนออกไปข้างหน้า ถ้าผู้ป่วยสามารถทำได้โดยแขนไม่ตก แสดงว่าปกติ Tandem Walking โดยให้ผู้ป่วยเดินต่อเท้ากัน ถ้าผู้ป่วยเดินไม่เซ แสดงว่า Tandem Walking ปกติ Biceps Reflex การตรวจ Biceps Reflex ทั้งสองข้าง มีปฏิกิริยาเร็วปกติ Triceps Reflex การตรวจ Triceps Reflex มีปฏิกิริยาเร็ว สองบวก Knee Reflex Knee Reflex ทั้งสองข้างมีปฏิกิริยาเร็ว สองบวก Plantar Reflex โดยใช้ของมีคมกรีดบริเวณฝ่าเท้า ผู้ป่วยสามารถรับปฏิกิริยาได้แสดงว่า Plantar Reflex ปกติทั้งสองข้าง Finger to Nose to Finger โดยให้ผู้ป่วยใช้มือแตะปลายจมูกและมือของผู้ตรวจ ผู้ป่วยสามารถทำได้ แสดงว่า Finger to Nose Finger อยู่ในภาวะปกติ การสาธิตวิดีโอการตรวจร่างกาย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ